ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาดูบ้านที่บริทาเนียสายไหมนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยมากข้างในก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สไตล์มินิมอลเลย แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็นแปลงในฝันของใครๆหลายคนอีกแล้วนะคะนั่นคือแปลงมุมนะคะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูว่าแปลงมุมนะคะ อันนี้เราอยู่ที่ซอยแปดนะคะ เป็นเป็นบ้านในซอยมุม ซอยแปดแต่ว่าหมู่บ้านนี้ค่ะยาวเข้าไปอีกสิบกว่าซอยเลย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณกลางกลางหมู่บ้านนะคะอ่ะแล้วก็เพื่อนบ้านเราก็มีอีกสามหลังด้านในแบบนี้ก็เป็นแต่ว่าแต่ว่าถึงแม้จะเป็นซอยนะคะ แต่ถนนกว้างพอใช้ได้เลย แล้วก็ถ้ามีรถเยอะนะคะ ในบ้านเนี่ยได้สองคัน หน้าบ้านก็ได้อีก แล้วก็นี่ค่ะ ดูตรงนี้ อืมกว้างๆไปจอดได้ทั้งยาวทั้งทั้งถนนถนนเมนหมู่บ้านเลยนะคะ ใครที่มีญาติเยอะมีรถเยอะ หลังนี้ตอบโจทย์เพราะว่าปกติแล้วทาวน์เฮาส์อ่ะจะจอดรถได้สองคันอ่ะคือหายากนะคะ แล้วก็เพราะว่าเราเป็นหลังมุมหลังมุมนะคะ หลังนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร เข้าบ้านกันเลยค่ะ พื้นจอดรถนะคะยังไม่ได้ทำแต่ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ แบบนี้บ้านหลังนี้อายุประมาณยังไม่ถึงสองปีเลยอะแค่ปีกว่าๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอดีพี่เขาท้องแล้วเขาอยากย้ายไปอยู่บ้านคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ของเขาก็อยากจะเลี้ยงหลานไงเออนะก็เป็นปกติแบบนี้นะคะ หน้าบ้านยังไม่ได้ต่อเติมอะไรเลยอะคือถ้าใครอยากจะทำที่ใส่รองเท้าทำอะไรในเวิร์กเนี้ยทำได้เลย หรือว่าถ้ารถคันยาวก็จอดพุ่งหน้าเข้าไปในนั้นนะคะอ่ะคราวนี้ข้างๆนะคะ ในโซนของการจัดสวนตอนนี้เขาทำเป็นสวนหินไว้ให้เรา แล้วก็แผ่นทางเดินแบบนี้แล้วก็บ้านหลังนี้นะ ได้มีการต่อเติมหลังบ้านให้เสร็จแล้วแล้วก็สวยมากด้วยเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมในกระถางนี้ก็ทำได้ หรือว่าจะเอาหินออกแล้วก็ทำสวนใหม่ แบบสวนหญ้าสีเขียว เหมือนสไตล์บ้านในฝันก็ทำได้อีกนะคะอ่ะเข้าบ้านกันเลยอ๋อแล้วก็หลังคาโรงจอดรถอันนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็ทำได้แต่คืออันนี้แบบกึ่ง original เนาะ original ด้านนอกนะคะ แล้วก็ถ้าทำก็จะสวยงามแบบเพื่อนบ้านเรานี่เองนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบสว่างสว่างแบบนี้ก็ keep ความสว่างไว้แบบนี้นะคะ เข้าบ้านกัน digital door lock อืมดีไปอีก เข้าไปเลยค่ะอ่ะ พื้นนะคะก็จะมาในสไตล์สีมินิมอลแล้วก็ พวกเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ ให้ไปพร้อมบ้านเลยนะคะ ก็มีโซฟา มีโต๊ะทานข้าว มีการตกแต่ง แล้วก็ที่เขาทำสวยนะคะ นั่นก็คือมูลี่ค่ะ มูลี่เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ใช้เป็นม่านเนาะ แต่ว่าจะทำเป็นโทนแบบโทนพื้นเลยอะ่ะ ก็จะได้ไปในธีมเดียวกัน แล้วก็ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็เป็นแบบมีม่านโปร่งด้วยนะคะ สวยงาม คราวนี้ข้างล่างก็จะมีห้องนอนล่าง ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่คือห้องนอนล่างของพวกท่านนะคะ อ่า ก็สบายไปอีก ห้อง เอ้ย บ้านหลังนี้นะคะ จะมีสามนอน สามน้ำ เออ เป็นไปได้ยังไงที่ทาวน์เฮาส์มีถึงสามน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็ห้องนอนล่าง เอ้ย ห้องน้ำล่างขอโทษทีค่ะ ห้องน้ำล่างก็มีการอาบน้ำได้ เพราะว่า ปกติแล้วไม่ใช่ทุกทาวน์เฮาส์บ้านทุกหลังนะคะ จะมีที่อาบน้ำข้างล่าง แต่ว่าบ้านหลังนี้เขามีห้องนอนล่างเขาก็มีห้องน้ำที่มี shower ให้ด้วยก็ดีเลยนะคะ ส่วนโต๊ะกินข้าวก็สวยงามไปอีกแถมๆกันไปนะคะ แบบนี้เลย นี่ปกติบ้านจบเท่านี้นะพวกเธอ แต่ว่าดูสิเขาทำมาให้ใหม่แค่ประตูก็แบบเปิดใจแล้วอะดูดิประตูสีแบบมินิมอลนะคะ คราวนี้ welcome to ครัวค่ะ อันนี้คือครัวแบบครัวต่อเติมนะคะอ่ะเข้าไปเลย ครัวต่อเติมอ่ะปิดก่อน ครัวต่อเติมใหม่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็จอยเห็นงานของของช่างที่เขาทำครัวนี้จอยยังดีใจกับเขาเลยอะว่าเขาได้ช่างดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีความเนียนแล้วก็ลงเสา micropile นะคะ เสาเสาเข็มอะค่ะ แบบแพงเลยอะคือครัวนี้แล้วก็บ้านทั้งหลังนี้นะคะทำมาอีกล้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาขายราคาดีมากเดี๋ยวจอยบอกในตอนจบเพราะอยากให้ดูกันจบถูกไหมอ่านี่เปิดครัวนะคะ เดินออกไปเลยจ้าเข้าสวน ถ้าใครแบบเนรมิตตรงนี้กลายเป็นสวนแล้วอยู่บ้านบ่อยๆ ชอบรดน้ำชอบปลูกต้นไม้ชอบปลูกกุหลงกุหลาบดอกไม้นะคะ ตามภาษาสาวๆนะก็ทำได้เลยอ่าปิดค่ะ มีการ decorate เรียบร้อยสวยงามอันนี้โต๊ะสูงนะคะเผื่อเอาไว้นั่ง สวยงามแบบสไตล์คาเฟ่ดูตรงนี้นะคะ sink เนี่ยเป็น sink ใหญ่ ตู้เคาน์เตอร์ครัวก็สวยงาม แล้ว hood มีสองตัว เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าพี่ของบ้านหลังนี้นะคะเขาชอบทำขนมเขาเลยรู้ว่าเออตัวเองต้องการเตาไฟฟ้าเพื่อทำขนมแล้วก็มี hood เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเขาอุ่นช็อกโกแลตอุ่นเนยอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องไม่ไหม้ไง แล้วก็แป้งก็ต้องรอช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจนะเขาไม่ได้เป็นคนทำขนม แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยแบบใช้เตาแก๊สแล้วก็ hood ดูดควันขึ้นไปเลยนะคะ เป็นเป็นนี้นะเป็น touch screen นะพวกเธอนี่ดูอ่านะคะก็ก็จะกลายว่าเป็นเตาแบบนี้แล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วย เตาอบค่ะ อบขนมนั่น อบไก่แทนได้ไหมเพราะว่าเราทำขนมไม่เป็นได้นะคะ แบบนี้เลยก็เป็นสไตล์จอยไปอ่ะแล้วก็มีการ built-in นะคะไมโครเวฟให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ สวยงามเนาะดีงามแล้วก็โซนซักล้างตรงนี้นะคะ เราก็จะตากผ้าตั้งราวตากผ้าตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะซักจะล้างผ้าขี้ลงขี้ริ้วก็จะเทตรงนี้ เพราะว่ามีพื้นต่างระดับให้เราตรงนี้ด้วยอ่ะคือดีงามมากเขาออกแบบมาดีนะคะ แล้วตรงนี้ก็เทน้ำเลยน้ำก็ลงท่อไป แล้วก็มีแท้งน้ำให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะกลับเข้ามาในบ้าน อันนี้คือครัวที่ต่อเติมนะมองออกแล้วถูกไหมคะอ๋อยังไม่จบ เพราะว่าเขาใช้เวลาอยู่ในครัวนานนะคะ แล้วก็ขนมหรือว่าแป้งเนี่ยต้องการความเย็น เขาก็เลยติดแอร์ในครัวพวกเธอ เออ มันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวจอยก็จะพาไปดูด้านบนนะคะว่าด้านบนเนี่ยมันมีสองห้องน้ำอย่างไรนะคะ คือบ้านนี้จอยจอยว่าจอยก็ชอบนะส่วนตัวนะ เพราะว่ามันไม่ต้องมาใช้ห้องน้ำรวมข้างนอกไงอ่าพอมาเจอพระก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เห็นบ้านหลังนี้นะคะ ตัดสินใจซื้อโดยเร็ว สวัสดีค่ะ อันนี้ห้องนอน master นะคะ ห้องนอนหน้าบ้านนั่นเองอ่ะให้ดูหน้าบ้าน นี่เป็นห้องนอนหน้านะคะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่ได้ให้เฟอร์เรื่องของเครื่องนอนมาให้นะคะ ก็ติดเองแต่สิ่งที่ให้มาก็คือแอร์ และก็โต๊ะทำงานที่น่ารักกุ๊กกิ๊กหนึ่งตัวนะคะ กระจกอันใหญ่ไปเลย แล้วก็ราวตากผ้าหนึ่งอัน แล้วก็นี่แพมแพมแพมห้องน้ำของเราเองนะคะ เป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนนี้นะคะ อ่าดูดิเขาเปลี่ยนแบบฝักบัว เปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นให้เป็นสีดำแบบโทนแบบสวยมากนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย เนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงนี้กระจกกั้นอาบน้ำนะคะ ก็ทำให้ใหม่แล้วด้วยนะคะ ดูสีดำ เข้ากันเป็นชุดเนาะสวยไปอีกนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นห้องนอนนี้ มีหนึ่งห้องน้ำใช่ไหม ไปดูห้องที่สองกัน ห้องนอนข้างหลังก็ใหญ่โตเหมือนกัน แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีห้องน้ำเป็นของตัวเองเออเลิศเนาะไม่ต้องออกไปข้างนอกคือห้องนี้ก็ใช้ห้องน้ำของฉันส่วนตัวไปเลยนะคะ อ่ะมีแบบบัวอาบน้ำตรงนี้แล้วก็เนี่ย ครบครันนะคะ ถือว่าสวยงาม แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ที่จอยบอกนะ อายุบ้านเนี่ยยังไม่ถึงสองปีเลยอะ่ะ แล้วก็ตอนเขาซื้อมานะคะ ก็ซื้อมาสี่ล้านแปดแล้วอะพวกเธอ ทำเยอะขนาดนี้ในครัวแล้วก็ในเฟอร์ในบ้านที่ให้ต่างๆ นานานี่นะคะ ตอนนี้เขาทำครัวนะ ใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะ ถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้ก็คือไม่ต้องเสียเวลาย้ายเข้าอยู่ได้เลย แล้วก็ครัวแบบมาตรฐานมากนะคะ ขายเพียงแค่ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นกู๊ดดีลมากๆ แล้วก็ถ้าใครต้องการความข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็ให้ติดต่อโทรหาจอยได้ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า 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 สาม หก นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ก็เอาไว้คุยกันหลังไมค์นะจ๊ะ บ้านหลังนี้ก็บริทาเนียสายไหม ยี่สิบหกจุดสี่ ตารางวา หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร สี่ เอ๊ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ